นาเปตวานัสาทลังสามโมติตวาจะอาพาทานังหาวุณาติทานาโสเอเตนะสัจวาเจนะสุติเตโหตุสัพพตาปะเหนาเตจะอาพาทาเตนะนามิมเหสินังมาคาหัตกิเลสาวปัตตาโนปฏิธรรมตังเอเตนะสัจวาเจนะสุติเตโหตุสัพพทา สัพเพพุทธาภลาปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเตนะราคังพันธามิสัพพโส มหากาลุนิโกนาโถหิตายาสัพพปานินางโภเลตวาปารมีสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยานโมเลสักยานันนันติวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุชยมังคะเลอปลาจิตปันลังเกสิเสปันทวิปุคะเลอภิเสเกสัพพุทธานังอาคาปะโตปโมนติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุ ติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพามจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโน กัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานรพันตเทปทากิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ขออนุญาตด้วยความเคารพครับเรียนเชิญท่านที่ได้รับบัตรเชิญจำนวนสิบท่านประเคนถวายปัจจัยไทยธรรมพระสงฆ์ครับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะหลังจากที่พระสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์เรียบร้อยแล้วนะคะลำดับนี้จะเป็นการถวายเครื่องไทยธรรมแก่พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ทั้งสิบรูปค่ะ
ค่ะซึ่งพระสงฆ์ที่มาร่วมในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในวันนี้นะคะก็มีพระราชปัญญาโสภณวัดสระเกศพระสิทธิธรรมธาดาพระวิครูพระครูวินัยทรสายันพระครูวิจิตรสังฆการพระครูสัพทสุนทรพระมหาจิมกายสุตยาโนพระมหารัชพลฐานุ ตันโมนะคะพระมหาวสันต์รัตนยาโนพระมหาสมชายวิริยะวโรและพระมหานรินทร์ขันติธรรมโมค่ะซึ่งพระทั้งหมดนั้นเป็นพระที่ อยู่ที่วัดสระเกศราชวรมหาวิหารแห่งนี้ค่ะ
ในวันนี้ก็ถือเป็นหนึ่งในกิจกรรมการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเข้าสู่ปีที่ หกสิบ แห่งการบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ วันนี้เป็นวันแรกของกิจกรรมที่จัดบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันฉัตรมงคลถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ และก็จัดขึ้นที่วัดสระเกศราชวรมหาวิหารนะคะ
ประธานในพิธีพร้อมด้วยผู้ร่วมพิธีจะได้กรวดน้ำรับพรครับ
และได้การจัดพิธีนี้ก็จะเป็นการเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็ นำน้ำพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรตินี้มอบให้แก่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด นำการไปดำเนินกิจกรรมต่อเนื่องในจังหวัดต่อไปซึ่งจะมีพิธีมอบในวันพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะซึ่ง
ริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตันตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนลโสยถามณิโชติลโสยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโล โค วินัส
สตุมา
เตภวัตวันตลายโย สุขี ที ขายุโก ภวสัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโล โค วินัสตุมาเตภวัตวันตลายโย สุขี ที ขายุโกภวสัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโล โค วินัสตุมาเตภวัตวันตลายโย สุขี ที ขายุโกภวะอภิวาทนาสิ สนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง
รัตนตย
านุภาเวนะรัตนาตยเตชะสาตุคโล
พยา
เว ราโสกาสตุจุปัตถวา อเน กา อันตรายาปิวินัน ตุอเสสโตชยเสติทนังลาภังโสติภาคยัง
สุขัง
พลังสิริอายุจวันโนจะ โภคังอุทิ สวาสตวาสาจะอายุจะเชียวเส ติ
ภวันตุเต
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิ ภาวันตุเต
ค่ะท่านผู้ชมครับพระสงฆ์ท่านนั้นอนุโมทนาได้มีการกรวดน้ำและรับพรกันแล้วนะคะ นั่นก็เป็นพิธีบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันฉัตรมงคลถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณพระอุโบสถวัดพระวัดสระเกศราชวรมหาวิหารค่ะ
พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์สำเร็จแล้วก็
ค่ะซึ่งในวันนี้นะคะกระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
พระเถราจารย์
ในนามรัฐบาลนะคะ
ประกอบ
จัดพิธี บำเพ็ญกุศลเนื่องในวันฉัตรมงคล
พระเทพ
ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
พระพระราช
สำหรับการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเข้าสู่ปีที่ หกสิบ แห่งการบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม